สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ วันนี้ งดพักเรื่องน้องแมวก่อนนะคะ ทุกคนมารีวิวการทำหน้าบ้านนะคะ ทุกคนการทำหน้าบ้านเพราะว่าถนนก็ทำสี่เลนลงมาและหน้าบ้านเอ็มมันต่ำเนาะพอมันต่ำเนี่ยเราก็ต้องทำคูให้เขาทำคูน้ำเราก็ต้องต่อท่อเนาะแล้วเราก็ต้องเทพื้นใหม่หน้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเทลาดลงมาให้เราเราพบกันครึ่งทางให้เขาทำให้เราครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งเนาะและอันนี้กงกับลูกชายก็กำลังเขี่ยดินหน้าบ้าน เพื่อจะให้สูงขึ้นมาระดับในตัวบ้านเลยนะคะ ทุกคนหลังในบ้านนี่จะเตี้ย แต่หน้าบ้านคือจะให้สูงกว่าในบ้านนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะทำที่ลาดลงมาอีกนิดนึงเนาะคะ แล้วเราก็ต่อคูน้ำไว้เรียบร้อย อันนี้รีวิวการเริ่มก่อสร้างกันก่อนนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วแอมจะมาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งพอดีเข้าจังหวะช่วงที่ว่าลูกชายปิดเทอมเนาะปิดเทอมก็ได้ลูกชายมาช่วยช่วยผมเขี่ยดินหน้าบ้านเขี่ยที่ทรายเนาะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นทรายเข้าบ้านเต็มไปหมดนะทุกคนคะฝุ่นก็ฟุ้งเนาะ ก็ต้องทำใจนิดนึงค่ะเดี๋ยวพอถนนเสร็จอะไรอะไรก็ดีขึ้นเนาะ นี่เป็นไงคะสวกับลูกชาย ช่วยกันทำ ช่วยกันทำค่ะ พื้นเราก็จะได้ไม่แบบว่าเตี้ยจนเกินไปนะคะทุกคน ความสูงก็อิฐก้อนหนึ่งอะทุกคนรู้สึกก้อนหนึ่งหรือสองก้อนไม่รู้เอ็มก็ไม่ทันได้สังเกตเนาะ เดี๋ยวเราก็ด้านหน้าเราก็เทลาดลงมานะคะเพื่อนๆนี่เลยก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคน นี่นี่นี่ ตอนนี้ก็ทุลักทุเลในการเข้าหน้าบ้านหน่อยนะคะเพื่อนๆอ่ารถก็จอดไม่ได้นะคะทุกคนนะรถก็เสี่ยงนะเสี่ยงในการจอดข้างนอกกลางคืนเพราะช่วงนี้รถหายกันบ่อยมาก รถหายบ่อยมากๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือทำเป็นบันไดลงมาด้วยนะคะทุกคนทำเป็นบันไดสามขั้นสามขั้นลงมาเนาะ อ่าแล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นทำเทลาดลงมาเพื่อให้มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาด้านในได้เนาะทุกคน นี่เลย ส่วนด้านนู้นก็ยังก่อสร้างอยู่นะคะทุกคนนี่ก่อสร้างอยู่ ตอนนู้นทำเป็นที่จอดรถของสวนหย่อมไอหอนาฬิกานะคะเพื่อนๆก็จะก่อสร้างทั่วไปหมดแล้วตอนนี้ระนองนะ เป็นช่วงกำลังก่อสร้างถนนอันนี้เราก็พื้นดินพื้นทรายเนาะ เราก็ให้เพื่อนๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้พักเรื่องน้องแมวก่อนนะคะ อ่าเราก็มารีวิวการทำหน้าบ้านเทพื้นใหม่อันนี้สะอาดคานนี้คือกล่องทำเองนะคะทุกคนกล่องทำนะ กล่องหล่อเองทำเองหมดเลย อ่า เดี๋ยวเราก็ แต่ยังไงก็ยังเตี้ยกว่าบ้านกงอยู่ดีแหละทุกคนอันนี้คือทำที่ทางเดินลงมาก็ที่ทำทางรถลงมาเนาะ อะไรที่นั่นเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วอะทุกคนเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้เนาะ แต่โชคดีที่ว่าบ้านเอ็มอะเราไม่ได้ทำแบบว่าล้ำถนนล้ำเป็นพื้นที่ของสาธารณะเนาะเราก็เลยไม่ต้องเอาอะไรออกทุกคนหลังคาอะไรเราก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แต่เดี๋ยวพอเสร็จก็จะสวยแหละทุกคนคูนงคูน้ำเขาก็มีให้เราหมดส่วนเราก็ทำคูน้ำเพิ่มเนาะ เราก็ทำคูน้ำเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงจ้าทุกคน นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะทุกคนอากาศก็ร้อนร้อนเนาะ นี่เลย เอ็มก็เดินให้เพื่อนๆดูเพราะว่าทรายพื้นที่เราจะต้องเทพื้นเนี่ยเราต้องเอา ทรายมาก่อนแล้วก็ต้องราดน้ำทุกวันนะทุกคนเพื่อที่จะให้มันอยู่ตัวในการเทปูนเนาะ เทปูนใหม่หน้าบ้านทุกคนก็เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่ะของเขาก็ทำให้เราครึ่งหนึ่งเราก็ทำเองครึ่งหนึ่งเนาะพบกันครึ่งทาง เพราะว่าส่วน เนี่ยเอ็มทำแค่ตรงนี้ คนละครึ่งกัน นี่เลยนี่คือทางลงที่เข้าไปในร้านนะในบ้านนะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราก็ต้องตัดให้แหว่งลงมาเพื่อที่จะเอารถเข้าในบ้านได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ทางนู้นเอ็มก็เทลาดลงมาเพื่อจะเอามอไซค์เข้ามาได้ นี่เลยประมาณนี้แหละทุกคนบันดงบันไดก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวเอ็มก็จะพาเพื่อนๆเดินไปดูการที่เขาก่อสร้างที่จอดรถแล้วก็หอนาฬิกานะคะเพื่อนๆ ที่จอดรถแล้วก็หอนาฬิกาเนาะ ก็ห่างจากบ้านเอ็มนิดเดียวเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะเป็นที่สาธารณะ เป็นสวนหย่อมน่าจะสวยแหละทุกคนเพราะเรามีหอนาฬิกาแล้วเนาะ มีหอนาฬิกาแล้วนู่นน่ะฝั่งโน้นแหละทุกคนส่วนด้านบนก็เป็นถนนเพชรเกษมเนาะเพชรเกษม ตอนนี้ก็ทุลักทุเลเรื่อง เรื่องทรายหน้าบ้านนี่แหละทุกคน นี่ ร้อนทุกคนร้อนมากๆ เอ็มก็พอดีน้องน้องสะพ้ายมาจากร้อยเอ็ดก็ถามน้องสะพ้ายว่าที่นู่นร้อนไหม น้องเขาบอกว่าร้อนมากร้อนมากๆนู่นเลยค่ะทุกคนนู่นนู่นคือที่เขาสร้างหอนาฬิกานะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างและเริ่มสวยขึ้นมาแล้วนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้คือที่จอดรถของสวนหย่อมนะคะทุกคนส่วนด้านบนนู้นก็เป็นโรงแรมการ์เด้นเนาะเป็นโรงแรมนานและ อยู่ติดถนนนะ พอเอาป้ายเอาอะไรออกก็บ้านเอ็มก็เลยดูแบบไม่ไกลเลยค่ะทุกคนอยู่ใกล้กันไปเลยนะตอนนั้นมีพวกป้ายพวกอะไรบังไงต้นมงต้นไม้เมื่อก่อนเขาปลูกทองอุไรค่ะทุกคน ตอนนี้ทองอุไรไม่มีแล้วนะคะเขาออกออกหมดละ ก็น่าจะต้องปลูกหลังจากนี้แหละหลังจากที่ว่าเขาทำไอ้นี่เสร็จแล้วอะทุกคนน่าจะต้องปลูกแหละดูแล้วนะ นี่ เราก็รีวิวเพื่อนๆดูหน้าบ้านนะคะทุกคนอันนี้เมื่อก่อนเคยเป็นเทศบาลเก่านะคะ อ่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ราชการกันหมดแล้วก็เหลือแต่เป็นศูนย์เด็กเล็กแล้ว นี่ก็ห่างจากตัวเมืองเอ็มขับรถเข้าตัวเมืองก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีถึงเนาะ อ่า ห้านาที อันนี้คูน้ำนะคะ ทุกคนคูน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะทำเป็นริมฟุตบาทให้เราเนาะ ก็จะดูดีดูสวยแหละทุกคนช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันนิดหนึ่งทุกคนนิดหนึ่งเลยแหละ นิดยาวๆเลย <laughs> เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเดือนไหนนะคะ ทุกคน อืม ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็จะดีขึ้นแหละทุกคนอะไรอะไรก็จะดีขึ้นเนาะ ให้รู้เลยว่ามันร้อนมากมากทุกคนเดี๋ยวเอ็มจะเพื่อนพาเพื่อนๆเดินไปใกล้ๆกับร้านสะดวกซื้อเนาะ เพราะว่าเอ็มเดินไปซื้อของไงก็เลยเออถ่ายรูปเข้าไปนิดนี่นี่นี่ทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคูน้ำทั้งนั้นแหละทุกคนเดินทุลักทุเลนิดหนึ่ง นี่ เดินทุลักนั่นนะคะที่เขาทำที่จอดรถเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ทำดีแหละรอบนี้ทำดีเลยทุกคนทำดีมาก มั่นคงไปเลยอ่ะ มั่นคงไปเลยอันนู้นหอนาฬิกาจ้า ส่วนอันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อ <laughs> อยู่ไม่ห่างจากบ้านเอ็มค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยกล้องมันจะสั่นหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเอ็มไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่เนาะขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเป็นคนที่แบบ ไปไหนออกไปแล้วมันไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่ไงทุกคนไม่ได้คิดไง กล้องก็จะสั่นตรงนี้ขอโทษนะคะทุกคนขอโทษขอโทษ เอ็มดูเองยังเวียนหัวเลยนะขอโทษนะคะทุกคน โหสั่นมากเลยนะเนี่ยเวียนหัวมากเลยเอ็มเดินไงทุกคนเดินไปแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ ไม่เรียบ พอไม่เรียบก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นโรงเรียน ลูกสาวเรียนโรงเรียนพี่ชัยโรงเรียนในตัวเมือง นนระนองการ์เด้นอันนี้หอนาฬิกาค่ะเพื่อนๆนี่ อันนู้นก็เป็นศูนย์รถเนาะ สวยทุกคนรอบนี้หอนาฬิกาสวยมาก ได้ภาพนิ่งแล้วนะทุกคนมาถึงร้านหน้าสะดวกซื้อก็จะยืนเลยทีนี้ทุกคนเพราะไม่ได้เดินแล้วเมื่อกี้เดินไง นี่เป็นไงทุกคน ก็เดี๋ยวพอเสร็จก็ทุกอย่างก็สวยแหละทุกคนลงตัวเนาะลงตัวได้สวยด้วย อด อดทนนิดๆทุกคนอดทนนิดๆนะ อากาศก็ร้อนบ้างขมุกขมัวก็ว่ากันไปนะทุกคน นี่หอนาฬิกาใกล้จะเสร็จแล้วจ้าทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นไงทุกคน นะ แล้วก็มีที่จอดรถฝั่งนี้ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดูดีแล้วก็สวยงามสะดวกสบายแหละทุกคนไม่มันไม่ได้เกะกะแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะมีต้นต้นทอเออดอกอ๋อต้นทูต้นต้นไอ้อะไรนะดอกคูณดอกคูณเหลืออยู่ต้นหนึ่งทุกคน เพราะฝั่งนี้ไม่โดนไงมันก็เลยเหลือต้นดอกคูณอยู่ต้นหนึ่งดอกเหลืองอร่ามสวยมากเอ็มกะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปมาทำเป็นเสียงเพลงนี่สวยมากทุกคน อันนั้นคือศูนย์ราชการเป็นเทศบาลเก่าตรงหน้าบ้านเอ็มเนาะ นี่ นี่ต้นดอกคูณสวยมาก ทุกคนขอบอกเลยว่าสวยจริงๆ โอเคนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนที่เอ็มจะทำว่าหน้าบ้านจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวเอ็มจะมารีวิวใหม่นะคะ เพื่อนๆมารีวิวใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะโอเคนะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ดูดอกคูณสวยๆ ภาพก็สั่นนิดนึงขอโทษขออภัยนะจ้า ไปแล้วจ้า อุ้ยสวยสวยดอกคูณ เอ้ย เออใช่ดอกคูณสวย bye bye นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาแล้วเดินกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเดินกลับบ้านแล้ว